วันนี้ โทษของแกมันก็ลดน้อยลงแล้ว นะไม่ต้องถูกกักขัง แล้วนี่เพิ่งมาใหม่ไงวะ
เพิ่งมาใหม่เลยครับท่านส่งมาเมื่อเช้านี้
เหรอ โดนคดีอะไรวะ
ยิงตำรวจ
ร้ายมาก ทำไมถึงยิงตำรวจอะฮะ
ตำรวจเขาโบก
มึงก็เล่ามาเลยเรื่องมันเป็นยังไง นี่กูต้องถามมึงโบกคือเขาตั้งด่านหรือเปล่า มึงก็บอกเขาตั้งด่านแล้วมึงขับรถมาอะไรยังไงถึงยังไง
ใช่
มันเป็นเหตุการณ์ยังไงอะเหมือนถามทีคำทีละคำอย่างเงี้ย
เขาตั้งด่าน
เออ
ด่านตำรวจด่านใหญ่
ตั้งด่านไหมกูนึกแล้วต้อง
ใช่ไหม มันก็ต้องด่านตำรวจแหละ
ก็โบกอะต้องตั้งด่านแล้วแหละ
ใช่แหละ
แล้วมันยังไงอะ
แล้วทีนี้ก็ขับรถไปกับเพื่อน
เอ็งมากับเพื่อน
ใช่
ขับรถอะไรวะ
ขับรถกระบะ แล้วก็ทีนี้เพื่อนมันพูดว่ายิงตำรวจไหม
จะไปยิงเขาเรื่องอะไรอ่ะมัน มีเรื่องเจ็บช้ำน้ำใจกันมา หมางกันมาก่อนหรือเปล่า
มันห้าว
มึงขับรถเห็นด่านข้างหน้ามึงรู้ว่าตำรวจห้าว แล้วมันยังไงต่อวะเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
ทีนี้ก็เลย ชักปืนยิงเลย
เพื่อนมึงบอกว่า ให้ยิงตำรวจเลย
ใช่
ทั้งที่เขาก็ยังเขาบอกยัง
โบกยิงเลย
เหรอ ตำรวจมีกี่คนวะ
30
โอ้จะบอกว่า ด่านลอยก็ไม่ใช่หรอก
ไม่ได้มากันเยอะเลยอ่ะ
ผมมาว่ามาหมดสนอ่ะ
สกัดจับแบบนี้
เขาคงรู้มั้งว่าแกกำลังเดินทางและในรถแกมีของผิดกฎหมายวะ
มี
นั่นไงอะไรวะ
อาวุธสงคราม
แกจะขนไปไหน
ไปรัสเซีย
ไปไกล
มึงขับกระบะไปรัสเซีย
ไปไกลอ่ะ
สรุปแล้วมีการยิงต่อสู้กันไหม
มี
ยิงกันมาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
70 นาที
มึงก็บอกชั่วโมงกว่าก็ได้ โอ้มึงละเอียดมากเลย70 นาที
บอกฟุตบอลเนี่ยฟุตบอลต้องบอกเป็นเวลากัน
เหรอ แล้วเพื่อนแกเป็นไง
เพื่อนตาย
แล้วตำรวจ ตายกี่นาย
ตายหมดเลย
ใครจับ
ก็ตำรวจตายหมดเลยแล้วใครจับมึงวะ
ทำไมไม่รอดวะ
ชีวิตมึงแสดงว่าต้องไปเจออีด่านหนึ่งอะ
เขามีกำลังเสริม
อ๋อ
โอ้ 30 นายตายหมดเลย
ใช่
พอตายเสร็จปั๊บแกก็ผ่าด่านมา
พาด่านมา
แล้วไปไงต่อ
ไปเจอด่านที่สอง
โอเคเนี่ยด่านนี้แหละ
คุณนึกแล้วเห็นไหมล่ะ
ใช่ ไม่งั้นไม่โดนจับ
กูว่าแล้วมันต้องเจอด่านสอง
ใช่
แล้วด่านสองเป็นไงวะ
ด่านสองก็ยิง
ยิงละ
โอ้ยิงกัน
มึงคนเดียวเลยนะ
คนเดียวยิงมีกระสุนเยอะ
อ๋อเหรอ แล้วด่านสองตำรวจเยอะไหมวะ
รอบนี้มา100 นาย
โอ้โห
เพราะคดีอย่างแกมันต้องจับตายแล้วแหละ ก็ยิงต่อสู้กัน
ใช่
แล้วฝ่าด่านได้ไหม
ได้
และผลลัพธ์เป็นไงตำรวจตายกี่นาย
ตายหมดเลย
เอากูก็เชื่อมึงนะ ว่าตายหมดเลยแต่กูอยากรู้มึงถูกจับด่านไหนเนี่ย นี่ด่านสองมึงก็ทลาย100 คนแล้วอะ
ยังรอดเลย
โดนจับที่ไหน
โดนด่านสาม
ด่านสาม แสดงว่า ด่านสามตำรวจกี่นาย
700 กว่านาย
โอ้ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
บังถนนไปหมดเลย
บังถนนด้วย
ล้อมไปหมดแล้วตอนนี้
ล้อมรถแกแล้วแกตัดสินใจยังไง
ใช่ ยิงขีปนาวุธเข้าไปเลย
รถกระบะคันมึงขนขีปนาวุธไปเลยเนี่ย ถ้าเป็น10 ล้อกูจะเชื่อบ้าง แสดงว่าแกไม่ยอมถูกจับ
ไม่ยอม
สู้เครื่องสู้ตาย
สู้ตาย
แล้วผลลัพธ์เป็นไงวะ
ตำรวจตายหมด
กูบอกให้มึงเล่าตอนที่มึงถูกจับ มาด่านสามแล้วเนี่ย700 800 830 นาย
8 ใช่830
แล้วมึงมาถูกจับที่ไหน
ด่านสี่
ด่านสี่
ใช่
บ้านเองอยู่ไหนนะ
อยู่คลองถม
คลองถม และเพื่อจะไป
รัสเซีย
มึงถูกจับที่ด่านสี่
ใช่
ตำรวจกี่นายวะ
1,000 กว่านาย
โอ้เยอะกว่าเดิม
คราวนี้ หมาจนตรอกเองคงจะมอบตัวใช่ไหม
ไม่มอบ
มันก็ไม่มอบอ่ะ
มันไม่มอบอาวุธมันเยอะ
คือมันต้องมีการต่อสู้อีกแล้วอะ
ใช่
แล้วเองทำไงวะด่านสี่สู้อีกเหรอ
สู้
ไม่กลัวตายไงวะ
ไม่กลัว
ใจมึงเหี้ยมมากเลยด่านสี่ตำรวจพันกันนาย ต่อสู้กัน
ใช่ เลยยิงขีปนาวุธเข้าไป5 ลูก
เป็นไงบ้างอะ
ตายหมด
ตายหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้กูจะปล่อยมึง เพราะมึงอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนตายหมดไอ้เนี่ย
ตายหมดเดี๋ยวมันฆ่าพวกเรา
ทำตัวดีเลยเฮ้ย ดูอย่างนี้ไอ้เขี้ยมเนี่ย ไอ้นี่มันร้ายเหลือเกิน ศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตแต่แกทำตัวดีจนทุกวันนี้เป็นนักโทษชั้นดี
ครับผม
ถ้าทำดีอีกต่อไปก็เป็นนักโทษชั้นบน บนก็ดีกว่าอีก
ดีกว่าดีดี
ขอกาแฟแก้วเนี่ย เอากล่องมาด้วยกล่องอะ ทุกวันนี้กินอะไรก็ต้องดู ว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง นี่คือ โหน่งคอฟฟี่
อืม
ฉันชอบมากเลย
มันต่างจากกาแฟตัวอื่นยังไงครับ
ส่วนผสมมี เห็ดหลินปิง
หลินจือหรือเปล่า
หลินจือ และก็ ไม่มีน้ำตาล
อ๋อ
ไม่มีสารส่วนผสม
อืม
ไม่มีประโยชน์
อ้าว แล้วกินทำไมอ่ะ
กับ ไม่มีประโยชน์สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยดื่ม
อ๋อ
เก็บไว้ใจนะ
อืม มันจบแบบนี้เหรอ
แต่ใครอยู่ที่นี่มันก็จะประสาทหลอนทุกคน โดยเฉพาะวันนี้
ทำไมครับท่าน
มันจะมีนักโทษใหม่เข้ามา ไอ้นี่ถือว่าเป็นนักโทษอุกฉกรรจ์ ตอนนี้เรื่องมันกำลังฎีกาอยู่เพราะตอนนี้มันถูกตัดสินประหารชีวิต แต่คนเนี้ยมันมีความลับอยู่มันไม่ยอมเปิดเผย
ครับ
เท่าที่รู้ว่ามันจะแกล้งหรือเปล่าที่มันประสาทเสียหรือมันจะเบลอ
อืม
ไปพาตัวมาเลย
ได้ครับท่าน
ทำอะไรทำเลยไม่เป็นไรหรอก ครึ่งชีวิตแล้ว เอาเลย ฆ่าเลยดีกว่าถ้าอย่างเงี้ยอย่าซ้อม มันช้ำข้างในมันค่อยๆตายทีนิด
ฆ่าไม่ได้หรอก เพราะหวย30 ล้านอยู่กับแก
หวยอะไรวะ ผมเป็นคนไม่เล่นหวยไม่เล่นอะไรด้วยนะจริงขนาดมีมาผีมา
เจ็บไหม
เจ็บใจ
ไปนั่งด้วย
ไปมานั่งนี้
เฮ้ยพี่คุยกันตรงๆพูดกันตรงๆดีกว่าว่า ผมก็ไม่ได้ผิดอะไรนะผมทำอะไรผิดที่ไหนอะ ฮะ
นั่งเลยครับผม
ถ้าผมทำผิดเนี่ยทำไมต้องล็อกไม่ต้องคุยกันธรรมดาได้นี่ใครอะ
เอาผมเป็น
มึงก็นักโทษมึงมาล็อกกู
นักโทษแต่ผมชั้นดีไงครับคุณประพฤติไม่ดีคุณก็ต้องโดนอย่างนี้แหละครับผม
คือไม่ต้องล็อกไม่หนี ไม่หนียุงมาพี่
ปัด อ๋อแค่
มันไม่ใช่นิสัยพี่เลยนะ <laughs> ไม่ใช่นิสัยพี่อะทำไมอะคุยอย่างเงี้ยเอาถามมาเลย ผมตอบได้ทุกเรื่อง
ห
ทำไมอะ
วย30 ล้านอยู่ไหน
ผมไม่รู้เรื่องหวยเนี่ยก็ผมบอกผมไม่ใช่คนเล่นหวยพี่ เฮ้ยติดคอ เฮ้ยน้ำ
ได้เปล่าคืนได้เปล่า คืนได้นะ รีบอะไรเนี่ยไม่มีใครแย่งเลยเนี่ย
เอาซะใจหายทั้ง
เออโอ้ตาย
เอาใจหายทั้งกองเลย แม่จริง
เอาซะเป็นห่วงเลย
มันก็ไม่มีใครแย่งมึงจะรีบกินไปไหนเนี่ย
รอดมาทุกด่านจะตายในคุก
มึงรอดตายไม่รู้กี่ด่านแล้ว
เออ
มึงจะมาตายด่านนี้ได้ไงฮะ โธ่นักเลงฆ่าตำรวจพันกว่าศพตายเพราะว่าขนมติดคอ
และขนมใครติดคอขนมด่าว่ะ
ถ้าแกไม่บอกความจริงแล้วก็ฉันจะมัดมือมัดขาแกห้อยแล้วก็ปล่อยตัวแกมาเนี่ยให้รูทวารนะตรงไอ้นี่ ลองคิดดูเนี่ยลงไปเนี่ย
โอ้โห จิตใจโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
พรุ่งนี้ตอนเที่ยงแดดร้อนจัดกูจับมึงแก้ผ้าแล้วเอาตูดถูรางรถไฟ
ที่เที่ยง ทำไมมันต้องโหดร้ายขนาดนั้นผมถามก่อนว่า ผมไปทำอะไรผิดผมไปฆ่าใครแล้วมาถามผมเรื่องหวยเนี่ยผมไม่ใช่คนเล่นหวยสมัยก่อนนะเล่นแต่นี้ผมไม่เล่นแล้วไงผมบอกว่าผมเล่นดวงผมไม่ได้มาทางนี้ดวงผมต้องทำงาน ทำไมอะทำไม อะต่อยกูทำไม
มึงต่อยกูใช่ไหม
ใช่
ไอ้เฮอ ไอ้เฮอ เฮ้ยเนี่ย มึงต้องเจอนักเลงใหญ่ตัวจริงแล้วแหละ มึงมันไอ้สวะข้างทาง
ใคร
น้ำอยู่นี่
โอ้นี่
เฮ้ยไม่มีการลุมเว้ย ไอ้เฮอ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เฮอ ตัวก็ตัวมึงยังกินอยู่เหรอเนี่ย เอาวางก่อนไอ้นี่มันจะมาใหญ่ในคุกนี่เว้ย สั่งสอนมันให้รู้จักสิ ว่าที่นี่แกอยู่มาก่อน
มึงทำเพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวก็บาดมือหรอก
มันมีนัยยะ กระดูกมึงอ่ะ จะเป็นประมาณนี้ จัดการกับมัน
เด็กมึงมาทำอะไรกูเนี่ย
มันมานวดหรือเปล่า
ไม่รู้
ทำอะไร
ฮะ เป็นการสวีท
สวีท
สวีทคืออะไร
สวีทก็แบบว่า
คืออะไร
ออกกำลังกาย
มึงพูดอะไร มึงพูดอะไร หยอกหยอกหยอก รักกันเหมือนเดิม เอ้ย
แล้ว
หนึ่งสองเอ้ย
เป็นอย่างนี้ทุกครั้งมึงก็ไม่เข็ดไม่หลาบ
เราทำไมต้องทะเลาะกันทุกเทปเลยอ่ะ เออ รักนะน้องไหม ฉันรักแกมาก ฉันอาจจะหยอกแกแรงไปนิดนึง แต่แกไม่โกรธฉันนะ ไม่นะ ไอ้เพื่อนรัก
เป็นการแสดง
ไอ้เพื่อนรัก เป็นการ
กัด
ในการแสดง
แสดง
เป็นการแบบกันคำพูดออกมา เป็น แสดงแสดงว่าคำพูดนี้ออกจากใจ นี่เลยเว้ยเขาเรียกว่ามิตรภาพเว้ยเขาเรียกเพื่อนแท้ ไอ้เหอะ นี่เลย จัดการมาหรือยัง
จะแล้วแล้ว
จะแล้ว คือเราบอกจัดการแล้วอ่ะก็เลิกไปจะแล้วแล้ว
สะอื้นสะอื้นอยู่
ระวังชน เมื่อกี้ถ้าชนนะแตกเลยเนี่ย ไม่ได้เลยนี่เพื่อนรักเลยไปน้อง
ออก
อุ้ย นึก ด้านนู้นนู้น คุกออกนู้นโชคดีเพื่อน
โชคดี